ข่าวน่ายินดีของฝั่งวงการบันเทิงเกาหลีใต้กันเลยค่ะนางเอกดังพัคชินฮเยนะคะได้เตรียมแต่งงานกับพระเอกหนุ่มชเวแทจุนในต้นปีหน้านะคะพร้อมกับเผยข่าวดีที่เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้วด้วยค่ะ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆได้ไม่น้อยนะคะกับข่าวดี2เด้งของคู่รักนักแสดงเกาหลีพัคชินฮเยและชเวแทจุนที่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่ปี 2017โดยมีจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์มาจากการที่เป็นเพื่อนสนิทและเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยชุงอังเหมือนกันนะคะซึ่งทางต้นสังกัดของทั้งคู่ได้ออกมาประกาศว่าพัคชินฮเยและชเวแทจุนเตรียมจัดพิธีวิวาห์แบบส่วนตัวในวันที่ 22 มกราคม 2022 พร้อมกับเผยเรื่องน่ายินดีนะคะที่นางเอกสาวกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกนอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้เขียนจดหมายถึงแฟนๆบอกข่าวดีนี้ค่ะพร้อมกับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดด้วยค่ะ ไปดูฟากฝั่งวงการบันเทิงไทยเองนะคะคุณผู้ชมก็มีเรื่องน่ายินดีของนักร้องสาวแนนนี่ ภัทรนันท์หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลลี่เบอร์รี่นะคะที่ได้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนแรกของวงค่ะหลังถูกแฟนหนุ่มเทรนเนอร์ปวินที่คบหาดูใจกันมา 2 ปีนะคะทุ่มทุนปิดโรงหนังทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานโดยมีเพื่อนร่วมวงเกิร์ลลี่เบอร์รี่นะคะทั้งกิฟซ่ากิฟซี่แล้วก็เบลมาร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมกับโพสต์โมเมนต์สุดประทับใจนี้ลงโซเชียลด้วยค่ะ Gossip Star บันเทิงของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสละโสดคนแรกของวงเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆในวงก็ต้องรีบตามมาแล้วนะคะ